มปู่ขอสาบขอแซงให้ถือหวยสามโตขอสาบขอแซง
สา สาธุสาธุสาธุ
ให้ได้มี บ้านหลังใหญ่ๆรถคันงามๆบ้านหลังโตๆพุ่นละให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านสุผู้สุคนเด้ออืมสาบแซงให้เป็นเศรษฐีให้ถูกหวยแล้ววันนี้
อืมสาธุ
อืม
สาธุ โอ้เอาดังๆไปเลย
นะ ในใจปู่ก็นั่นแหละห้าเก้าหนึ่งนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้นะปู่บอก
อืม
พี่ยูกิอย่าลืมนะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะพี่ยูกิ
กับ เออกับศูนย์สี่
โน
อะไรเต้หมดติดเนาะ
ศูนย์สี่นะปู่ว่าศูนย์สี่
นาตุตรา
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อืม
หน้าตราเปีย
แล้วก็หกแปดสี่ อืมแค่นั้นแหละ
จ้า
มีหกแปดสี่ด้วยหกแปด
จ้า แค่นั้นแหละไม่ต้องซื้อเยอะหรอก มันออกแค่นั้นเอง
หกแปดสี่แต่กูเขียนให้หกแปด
ไม่ต้องซื้อหลายตัว
ปู่บอกว่าไม่ต้องซื้อหลายตัวเอาตัวนี้แหละเต็งๆเลยพี่ยูกิ
<laughs> เออ
อืมอันเนี้ยทูมูเนาะใหญ่สันกันมัน
อืมเดี๋ยวซื้อบ้านซื้อบ้านซื้อบ้านกบมาให้ปู่เลยเด้อ ซื้อตู้ เออตู้กระจกตู้กระจก
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพาปู่ไปเลือกเลยพี่ยูกิ โอ้
<laughs> อ่าร่ำรวยร่ำรวย กบมาให้โชคแล้วกบเงินกบเงิน จ้า จ้า
จ้าแค่นี้จ้า ค่ะขอให้พี่ยู
ត្រង់ បាត់
ยูกิเฮงเฮงปังปังโดนนะคะ
ទឹកបី ត្រីនឹងតិចទៅលើនេះទុកល្អទៅយកទុកត្រី
โอ้ค่ะค่ะยินดีด้วยค่ะโชคดีค่ะ ค่ะถ้างั้นแค่นี้นะคะอืมวางสายแล้ว
อืมโซเตอร์แต่ อันนี้ก็จะเป็น มองเหมือนกบใช่ไหม มองเหมือนกบที่ทำพิธีให้กับ เขาเรียกว่าทำพิธีรับขวัญกบนะครับ รับขวัญกบที่นี่ในการดูนะครับ แอดนะครับดูผ่านไปเนี่ยนะครับ จากการดูผ่าน ว่าตัว ตัว เทียนเนี่ยจะคล้ายเป็นรูปกบนะครับคล้ายเป็นรูปกบ นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยจะมองเหมือนองค์พระพุทธรูปนะครับ ในองค์พระพุทธรูปก็จะมีเงาเงานะครับอยู่ข้างในข้างในตัวองค์ครับเงาเงาอาจจะเป็นเงาตัวเลขก็ได้เดี๋ยวจะจี้ไปให้ดูใกล้ๆนะครับ
ห้าเก้าหนึ่ง ตีห้าเป็ด ห้าเป็ด
ถ้าไปจี้ไปดูใกล้ๆ เหมือนนะเหมือน องค์ปู่ที่นั่ง พิงกับต้นอะไรหรือต้นโพต้นอะไรหรือเปล่านะครับ นั่ง นั่งสมาธินะครับเหมือน รูปปู่นั่ง สมาธิพิงกับ ต้นไม้พิงกับก้อนหินนะครับ ในการมองนะครับในการดูไปเห็นในในในรูปแบบที่เทียนหยดนะครับ ในตัวก็จะเป็นเงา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 เหมือนคล้ายกับคลื่นน้ำหรือสบงปลิวนะครับ
ปู่มีไฟใช้ที่นี่เหรอปู่
ฮะ
ปู่มีไฟอะไรใช่ไหม
มอง
ไม่มี
อันนี้อะไรเนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์เหรอ
ลักไอ
มันเหมือนกับจะเป็น
เครื่องปั่นไฟ จะชาร์จแบตโทรศัพท์เหรอ
อ๋อ บอกผมจะ
มองเป็นเลขสาม
เดี๋ยวผมจะให้เขาส่งใช้คอมก็ได้มีมีแบตในคอมมีอยู่
หรือว่า
อืม
เป็น รูปกบนะครับรูปกบเลขสามหรือว่ารูปกบที่มองไปนะครับ เมื่อคืนทำพิธีรับขวัญกบแล้วก็เป็น หยอดน้ำตาเทียนนะครับหยอดน้ำตาเทียน
อืม เติมบารมี
เสริมบารมีให้กับกบครับ
อืม บางทีเขาก็กลัวเพราะว่าเขาเกิดมาในรูปแบบนี้บางทีเขาก็กลัวเราก็เลยจะกลับภพกลับภูมิกลับชาติให้เขาเกิดชาติหน้าเขาจะได้
เสริมเพื่อให้ อืม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เกิดมาเป็น คนเนาะชาตินี้เราก็ให้เขามาสร้าง
อืม
add add ได้แล้วค่ะ
บารมี
add ไลน์มาเดี๋ยวน้องมีจะส่งไปให้
อืม
add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาอย่างเดียว
อืม
add ไลน์มาค่ะถ้าทำไม่เป็นไปให้คนอื่นทำให้นะคะถ้าอยากได้รูปสวยเนาะ add ไลน์มาหาน้องมีค่ะเดี๋ยวน้องมี
มางูมา มางองูมา
ให้ทันทีค่ะ
กบมานอนนะครับมันก็จะเอาไปปล่อย <laughs> เอาไปทำตู้ให้นะครับ ถึงตู้โอ้ย
อืม
อืม
เมื่อวานไปดูแล้วไม่มี
เมื่อวานไปดูแล้วไม่มี
วันนี้แหละเราจะให้ลูกหลานถูก
เน้นเมื่อกี้ก็ฟันธงนะไม่ต้องเน้นหลายตัวไม่ต้องเน้นเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะสับสนตัวเลขกันเอานะครับเราก็ไม่ต้องเมื่อกี้ปู่ฟันธงให้กับ
อืม
พี่ที่ รังสิตเนาะ
ดูคือ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์อยู่ที่รังสิตนะครับก็ฟันธงตัวเลขให้ไปแล้ว
อืม
ครับเป็นเลขที่ชื่นชอบเอาแล้วไอ้เลขเลขสามหกกับแปดหกนี่ยังรักอยู่ไหม
ก็ เขียนเอาไว้ให้แล้ว
ยังรักอยู่
ยังรักอยู่เหมือนกัน
ยังรักเหมือนกันยังรักยังชอบอยู่เหมือนกัน
อืม แล้วก็เป็นเลือกรองไว้
อืม
อืม
เป็นเลขรองนะครับ สำนักของหลวงปู่คำแสนนะครับอันนี้คือข้างหลังอันนี้เป็นจะทำเป็น ศาลาไว้กุมาร
อืม
นะครับจะเป็นสำนักไว้กุมารอย่างเดียวนะครับที่นี่นะครับใครที่จะมา กราบไหว้บูชากุมารเขาเรียกก็จะทำมีมีโครงการที่จะทำในศาลานี้จะทำเป็นกุมารเขาเรียก
อืมบ้านกุมารทอง
อะไรนะเจ้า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 อะไรนะเจ้า เจ้า
เจ้า
มือ
เงิน
เงิน
กัง
เจ้ามีตังค์นะครับเจ้า
เจ้าเงินค่ะ
อืม
มีตังค์
มือกังมือกังเงิน
ก็คือ กุมารเจ้ามีตังค์ก็จะทำเจ้ามีตังค์ไว้ที่นี่นะครับเป็นกุมาร
เจ้า
เดี๋ยวข้า
ทอง
เจ้ามีตังค์เจ้ามีเงิน
ถ้าเจ้าเงินให้ให้โชคให้ลาภเงินนะอืมให้ถูกนะเขาจะปั้นรูปกบใหญ่ๆเลยไว้
นะ <laughs> รูปกบใหญ่ๆ
อืม
เอาห้าขาด้วยไหมปู่
กบห้าขาเหรอ
อืม
อืม
จ้ะ
ถ้าให้ถูกนะงวดนี้ ก็ จะได้ปั้นรูปเจ้ากบห้าขาหรือเจ้าอะไรเจ้าเจ้าเงินใช่ไหม
เจ้าเงินค่ะ
เจ้าเงินนะครับ
เจ้าเงิน
ที่นี่นะครับอันนี้ก็เราก็ยัง เลขไม่ต้องเยอะละนะครับก็ได้มาเยอะละตั้งแต่เช้าเดี๋ยวจะเราทุก
อืมก็ให้ทุกคนโชคดี
ทุกคนจะหลง
เออหลายสำนักหลายเจ้าก็ดูที่บุญบารมีอะไร
อืม
มันนะก็ได้
อืม
ถูก
อืม
อืม
ก็ขอให้ทุกคนทุก
ก็ขอให้ทุกคนถูกนั่นแหละตกหลักนะให้ทุกคนถูกให้ทุกคน
ๆร่ำรวยมีเงินมีทองใช้กัน
ร่ำรวย อืม
เนาะนะครับ
ก็ดูเป็นตัวเลือกเอาไป
อืมครับวันนี้ก็มา
อืม
ช่วงเช้าๆเกือบจะสิบโมง
คนที่ฝันมาบวกกันเลขปู่ นะเอาคนที่ฝันเมื่อคืนแล้วมาบวกกันเลขปู่ก็ตีเอาค่ะชอบตัวไหน
อืม อืม ที่ฝันเมื่อคืนยังไงอ่ะ
ใคร ใครคนเอาคนที่เขาฝันไงเมื่อคืน
ฝันว่าอะไรนะ
อ้าวจะไปรู้เหรอคะว่าเขาฝันอะไรแต่ละคน
อ๋อ
อืม
แล้วมาบวกกันเลขปู่อย่างนี้ค่ะชอบตัวไหนก็เจาะเอาตัวนั้นเลย
อื ม อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องนีนี่นะได้เลขอะไรอ่ะ
น้องนีชอบเลขปู่ค่ะ
ชอบเลขอะไรคะ
ที่ปู่บอกให้วันก่อนแล้ว
ชอบเลขอะไร
จ้ะชอบแปดหก
ชอบแปดหกน้องนีใช้ชอบแปดหก
ค่ะแต่เลขแปดหกตอนนี้ก็อัน
ตอนนี้ซื้อแปดหกไปกี่ร้อย
ซื้อแปดหกไปกี่ร้อยซื้อตัวละห้าสิบบาท
ตัวห้าสิบบาท
จ้ะ
เอา
ปัจจัยน้อยค่ะปัจจัยน้อย
เอาปัจจัยน้อยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไหม
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อค่ะได้ซื้ออยู่
ซื้อลอตเตอรี่เลขอะไร
แปดหกเหมือนกัน
แปดหกเหมือนกันแสดงว่าชอบแปดหกเนาะ
ค่ะ ใช่ชอบแปดหกมาก
อืมวันนี้ก็มากราบปู่คำแสนตั้งแต่เช้าช่วงเช้านะครับนะ
น้องนีมาประจำอยู่แล้วค่ะ
อืม
จ้ะ
คุณนีเขาก็จะ
อยู่นี่ประจำ
มาอยู่แถวนี้ประจำนะครับก็บ้านอยู่ติดกับสำนักนะครับก็มา
ค่ะมาตลอด
จะช่วยปู่ดูแลปู่แสนคำนะครับวันนี้ก็จะเจอพี่ทิศพันธ์นะครับวันนี้เดินทางมา
ครับผมสวัสดีครับ ช่องพลศักดิ์พญานาค
ไกลแสนไกลเหลือเกินนะครับรู้สึกว่าเดินมาจากอุบลใช่ไหมพี่
โอมาใกล้ครับ
มาจากอุบลใช่ไหมครับมา
มาจากไปอุบลแล้วมาสุรินทร์
โอ
ที่เก่าครับผม
้ มากลับมาบ้านบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่แถวแถวนี้ว่างั้นเถอะ
มาบ้าน แถวๆนี้
อืม ก็อย่าไปอุบลหลายเด้อครับพี่
อ๋อไปหลายที่ครับทั้งอุดรอุบล
อ๋อ อืม
หนองคายไปหมดเลยครับทิศพันธ์เนี่ยจะไปทั่ว
ทิศพันธ์นี่เหนื่อยนะผมดูว่าพี่ทิศพันธ์นี่ก็เหนื่อยสรรหาตัวเลขมาให้กับ
ก็
เอฟ ซี แสดงว่าเป็นคนที่น่ารักพอสมควรนะครับ
ครับโอ้ มีตังค์ยี่สิบบาทหรือเปล่านะ
อืมนะครับก็
พี่ทิพย์พันธ์มีความมีความพยายาม
ครับ
มีความพยายามมี
ใช่
ตั้งใจ
ความ
ค่ะมีความพยายาม
ครับ
ช่วย
มาก
ใช่เนี่ย
เหลือนะครับกับ
ช่วยให้คนจน
เอฟซี นะครับกับ
นะ
เอฟซีอันนี้เลข
ช่วยให้คนจน มี ช่วยให้คนจนได้ไหมช่วยให้คนจนรวย
เลขเลข เลขปู่เลขกบห้าขาเนี่ย ก็คือกบก็คือ ถ้าตีไปแล้วกบก็คือเก้าเนาะ
อืม
อืม
กบก็คือเก้าห้าขาคือเก้าห้า
อืม
กบหนึ่งตัวก็เป็นหนึ่ง
อืม
ผมว่าเนี่ย ไม่น่าพลาดนะเลขนี้เพราะกบห้าขาไม่มีไม่เคยได้เห็นนะ
ไม่น่าพลาด อ่าก็ ก็ผมตั้งแต่ปู่ส่งรูปไปผมก็ตีละหนึ่งหนึ่งห้าเก้า
หนึ่ง
อืม
ผมตีไปเลยหนึ่งห้าเก้าพอกบมาหนึ่งตัวก็มีหนึ่ง
ห้าเก้า ลด หนึ่ง
มีห้าขาก็ห้า เก้าก็เก้าก็กบนะครับเพราะว่าเลขหนึ่งนี่เป็นลักษณะเด่นคือเด่นอะไรก็คือเด่นที่กบมีแค่ขาข้างเดียวนะครับมีขาข้างเดียวก็เด่นหนึ่งขึ้นมานะครับ
กบ เด่นหนึ่งโอ้ สรุปว่าเด่นหนึ่ง
อืมก็เด่นหนึ่งครับที่ปู่เขียนไว้ให้ก็คือเด่นเก้าห้านะ
เด่นหนึ่ง เด่นเก้าห้ากับเก้าหนึ่ง
นะครับ ครับผม
อืมเด่น
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่เป็นเป็นเลขสำนักเลขสำนัก
โอ้นี่ปูปูมาจากโน้นมาจากกลางไกล
อ๋อนี่ปู่จาก
ปูสี่ห้าหกอ่ะ
จากที่ อาปูปูอ่าห้าเจ็ดแปด
อ่า
หางเจ็ดแปด
ครับ
มาทางไกลนะครับอันนี้ก็อาจจะมาติมาตรงกันนะเก้า
อืมนะครับ
หนึ่งหนึ่ง
อืม
เออเก้ากับเก้ากับหกตัวเดียวกันกลับไป
หนึ่งหก ตัวเดียวกัน
เก้ากับ
กลับมา
ก็เลยมาตรงกัน
หกก็ตัวเดียวกันครับเลขก็ตรงกันเลขหนึ่งเลขห้าก็เลขตรงกันนะครับก็เด่นหนึ่งนะครับที่แอดประวัติชอบนะครับก็วันนี้อ่ะพี่ทิศพันธ์ตั้งแต่พี่ทิศพันธ์นะไปหาตัวเลขมาพี่ทิศพันธ์ไปทำมาหลากหลายพื้นที่พี่ทิศพันธ์ชอบเลขอะไร
เลขตรงกัน ชอบไหมครับ
เอาแบบมั่นมั่นใจมั่นมั่นใจให้
มั่นมั่น
เอฟ ซี ผมสักนิดหนึ่งนี่ครับ
ผมว่าเลขนี้เลยฮะห้ามีเปอร์เซ็นต์เห็นเยอะที่สุดมีห้า
มีห้า
แล้วก็มีหนึ่ง
มีห้ามีหนึ่ง
ครับห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดมีเอาตีเป็น มีตีเป็นแค่สี่ตัวก็ได้เอา
อ่ะเอาเลขพี่ชอบเลยมา
เอาตีชอบเป็นห้า
อืม
แล้วก็จะเป็น อ่าเลขหนึ่ง
อืมชอบเลขห้ากับเลขหนึ่ง
นะ เลขห้ากับเลขหนึ่งแล้วก็จะมีเลขหกด้วยนะครับ
เลขหก
พูดง่ายก็ห้าหนึ่งหกนั่นแหละ
อ่าพูดง่ายๆก็คือห้าหนึ่งหก
เป็นเลข ครับเลขเดิมจะขับชอบ
ชอบ ชอบมากๆก็อาจจะเป็นไปได้เลขเดิมงวดนี้อาจจะกลับมาจากหนึ่งหกเป็นหกหนึ่งนะครับก็ท่านผู้ชมเนาะที่แอดน่ะคือศึกษามาในการกลับไปกลับมาคือการตัวเลขของแต่ละตัวนะครับ
นะครับ ครับ เก้าด้วย ครับ
อ่ะก็ขอบคุณพี่ทิศพันธ์แล้วกันนะครับวันนี้นะครับก็
ค่ะสาธุสาธุก็ฝาก
ที่มา
ฝากช่องเลยเด้อครับขุมทรัพย์พญานาค
อ่าครับฝากช่อง ช่องช่องพี่ก็ดังอยู่แล้วนะครับหลายหลายคนนะเดี๋ยวหันหลังมาให้ดูหน่อยนะครับช่องนะครับ
ยังยังครับ โอ้โห เนี่ยฮะ
นี่นะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปได้นะครับช่องพี่ทิศพันธ์นะครับคนหาหวยนะครับอีกหนึ่งคนนะครับก็เดินทางหา หลายๆพื้นที่หลายๆเออนะครับก็
ก็เป็นตัวเลือกเนาะ
เป็นตัวเลือกนะ
ฝากอีกหนึ่งท่านนะครับที่ทุ่มเทในการหาให้กับ เอฟ ซี นะครับหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
เลขชอบครับเลขชอบที่พันนะครับเขียนไว้เนี่ย
นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากอืมอันนี้ก็มาเมื่อวานนะอันนี้ลายมือแอดเองครับ ขี้เหร่ครับไม่อยากจะให้คนอื่นดูเลยลายมือแอดเนี่ย
โอ้ลายมือเงินล้านนะเนี่ย
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่ง วันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หวยออกก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆเฮงๆกันกับตัวเลขที่หามาให้กับตัวเลขที่ให้กับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองเนาะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับก็อย่าลืมได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมสิ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมทำบุญนะครับให้กับ เจ้ากรรมนายเวรของตัวเองครับก็กรวดน้ำทำบุญให้นะครับและอีกตามมาก็คือทำบุญกับคนที่ ยากจนกว่าเราหรือกับขอทานนะครับ
มีโชคมีลาภก็มาช่วยปู่สร้างศาลาด้วยค่ะ
ก็อย่าลืมเนาะ นะครับถ้ามีงานเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าที่นี่จะทำอะไรเพราะว่าตอนนี้ปู่กำลังไปหาดูเสาอยู่เสาประมาณกี่ต้นนะปู่
มาสร้างศาลาให้ก็ สร้าง
สี่สิบต้น
เสาสี่สิบต้นนะครับก็
สร้างศาลาห้ายอดค่ะสี่สิบเสาค่ะ
จะเป็น
เนี่ยนอนแล้วเนี่ย
สร้างศาลานะครับ
นอนแล้วเหรอคะ
นอนแล้วก็นอนแล้ว
อืม
กินเองเลยค่ะ
กบพักผ่อนนะครับ
อืม
อ่ะก็ขอบคุณทุกคนละกันที่เข้ามาติดตามชมขอบคุณในการกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาพูดคุยกันให้กำลังใจกันนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็มีอะไรสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับจากไลน์ที่ขึ้นให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ร่ำรวยเงินทองถูกหวยกันทั่วหน้าเด้ออืมปู่ขอสาบขอแซงให้ถือหวยสามโตขอสาบขอแซงอืมให้ได้มี
อืม สา สาธุสาธุสาธุ
บ้านหลังใหญ่ๆรถคันงามๆบ้านหลังโตๆพุ่นละให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านสุผู้สุคนเด้ออืมสาบแซงให้เป็นเศรษฐีให้ถูกหวยแล้ววันนี้
อืมสาธุ
อืม
สาธุ